สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมค่ะ พศ 2563 นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นู๋เล็กก็มีโปรโมชั่นดีๆจาก @VIP ปิด789 มาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่แจ้งว่านู๋เล็กเป็นผู้แนะนำมานะคะ ก็รับเครดิตฟรีไปเลยนะคะ 100% เต็มเลยนะจ๊ะ ก่อนเข้าสู่บอลเต็งนะคะ นู๋เล็กก็จะไปสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะคะ ผลของเมื่อวาน นู๋เล็กลงไว้แล้วที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูนะคะ ถ้าใครยังไม่แอดไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็แอดเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้นู๋เล็กแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วด้วยนะคะ สรุปผลกันเลยนะคะ คู่เมื่อวานที่นู๋เล็กให้ไปก็จะมีคู่ลิเวอร์พูลนะคะปะทะวูฟแฮมตันค่ะ คู่นี้ก็จบไปด้วยสกอร์ 4-0 นะคะ และคู่ที่2นะคะ ที่นู๋เล็กให้ไปก็จะเป็นคู่ซามโดเรียนะคะปะทะเอซิมิลานค่ะ คู่นี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์ 1-2 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามนู๋เล็กผ่านคลิป YouTube นะคะ แล้วก็พี่ๆในกลุ่ม VIP นะคะ นู๋เล็กก็ให้เข้ากินเต็มไปเลยนะสำหรับ2คู่นี้ ค่ะมาต่อกันที่บอลวันนี้กันเลยนะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ศึกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของไบรตันค่ะปะทะเซาท์แฮมป์ตันนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตีขออภัยค่ะ จะแข่งเวลาตี 3นะคะเรทราคาบอลเปิดมาที่ไบรตันนะคะ ต่อเสมอนะคะ เราจะมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองคู่นี้กันเลยนะคะสองคู่นี้นะคะพบกันมา 10 นัดนะคะ เซาท์แฮมป์ตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของไบรตันนะคะ ก็เสมอด้วยสกอร์ 1-1 ค่ะ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 3-0 นะคะ ส่วนไบรตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ก็เสมอด้วยสกอร์ 1-1 แพ้ด้วยสกอร์ 1-3 แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 3-0 ค่ะ เราจะไปดูสถิติของทั้งสองคู่ในลีกกันเลยนะคะสองคู่นี้นะคะเซาท์แฮมป์ตันนะคะจะอยู่อันดับที่ 8 ค่ะ แข่งมา 10 นัดนะคะ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 นะคะ มีเก็บอยู่ 17 แต้มค่ะ ส่วนไบรตันจะอยู่อันดับที่ 16 นะคะ แข่งมา 10 นัดค่ะ ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 นะคะ มีเก็บอยู่ 10 แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ ไบรตันนะคะทีมอันดับที่ 16 นะคะ จะเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะคะ ทีมอันดับที่ 6 ผลงานของเจ้าบ้านในช่วงนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ 5 นัดหลังชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะคะ เกมในบ้านนั้นก็ไม่น่าไว้ใจนะคะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันผลงานทำขออภัยค่ะ ผลงานช่วงนี้ยังพอใช้ได้ค่ะ 5 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ค่ะเกมเยือนนั้นไว้ใจได้นะคะ จากสถิติที่เคยพบกันมานะคะ เป็นทางด้านทีมเยือนนะคะ ที่ทำได้ดีกว่านะคะ เลยราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านนะคะ ต่อเสมอ คิดว่าเกมนี้นะคะ น่าลุ้นไปทางทีมเยือนดีกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้หนูเล็กเลยให้ไปทางเซาท์แฮมป์ตันค่ะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็น 1-1 นะคะ มาต่อกันที่คู่ที่ 2สำหรับค่ำคืนนี้กันเลยนะคะ จะอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะ คู่ของฮอฟเฟนไฮค่ะปะทะเอาบวกค่ะ คู่นี้จะแข่งเวลา 2:30 นะคะเลยราคาเปิดมาให้ฮอฟเฟนไฮนะคะ ต่อบอล ลูกครึ่งนะคะ ขออภัยค่ะ ครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อที่สถิติการพบกันของทั้งสองคู่นี้กันเลยนะคะ สองคู่นี้นะคะเจอกันมา 10 นัดค่ะ ฮอฟเฟนไฮนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอาบวกนะคะ ก็เสมอไปด้วยสกอร์ 2-2 นะคะ แล้วก็ 0-0 ค่ะ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 2-1 นะคะ ส่วนเอาบวกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮนะคะ แพ้ด้วยสกอร์ 0-2 ค่ะ แล้วก็แพ้ด้วยสกอร์ 1-3 นะคะ เราจะไปดูกันต่อจากสถิติของทั้งสองทีมใน ลีกกันเลยนะคะ เอาบวกนะคะจะอยู่อันดับที่ 10 นะคะ แข่งมา 9 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 นะคะ มีเก็บอยู่ 12 แต้มค่ะ ส่วนฮอฟเฟนไฮค่ะจะอยู่อันดับที่ 13 นะคะ แข่งมา 9 นัดค่ะ ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 นะคะ มีเก็บอยู่ 9 แต้มค่ะ เราจะมาดูกันต่อที่ทัศนเกมของคู่นี้กันเลยนะคะฮอฟเฟนไฮนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเอาบวกนะคะ โดยเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮค่ะ ของกุนซือเซบาสเตียนนะคะ ยังพาทีมนั้นฝืดๆไปพอสมควรนะคะ ในช่วงหลังแม้ว่าตลอด 4 เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้น จะไม่แพ้ใครมาก็จริงนะคะ แต่ทว่าก็เก็บชัยชนะได้มาแค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ ทางฝั่งของเอาบวกนะคะ ภายใต้การนำทีมของไฮโก้แฮร์ริสนะคะ ในเวลานี้นะคะมีคะแนนมากกว่าเจ้าบ้านอยู่ 3 แต้มนะคะ แต่มองไปที่ผลงานแล้วของพวกเขานั้นก็ยังไม่ลงตัวเลยนะคะ ซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเสมอมาต่อไฟบวกนะคะ ทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใครเลยนะคะ ดูแล้วเกมนี้ฮอฟเฟนไฮแม้จะได้เปรียบในถิ่น แต่ถ้ามองจากผลงานนะคะ ก็ยังขาดความแน่นอน ดังนั้นนะคะเกมนี้เลยมีโอกาสจบลงด้วยการแชร์แต้มซะมากกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลยให้ไปทางเอาบวกนะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะเป็น 1-1 นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กปิกาจูได้ที่ ID หนูเล็ก_789 นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่อยๆนะคะ หรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนอยากเข้ากลุ่มทีเด็ด VIP นะคะ ก็ทักแชทมาส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เล่นหากันอย่างมีสติด้วยนะ สวัสดีค่ะ